ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะขอพูดถึงกระบวนการวางแผนเชิงกลยุทธ์ ครับสำหรับกระบวนการวางแผนเชิงกลยุทธ์สำหรับคนที่ทำงาน HR โดยเฉพาะคนที่ทำงานด้าน HRD จำเป็นจะต้องรู้และต้องทำความเข้าใจมารับชมคลิปกันเลยนะครับ มาดูภาพกระบวนการวางแผนเชิงกลยุทธ์กันตามรูปนะครับ ผมจะอธิบายจากบนลงล่างกันก่อนนะครับ ครับ ซึ่งจะเห็นว่าองค์กรหลายๆ องค์กร เวลาจะกำหนดกลยุทธ์อะไรก็ตาม จะต้องมีการกำหนดวิสัยทัศน์หรือ vision เป็นอันดับแรกก่อนนะครับ ทำไมต้องมีวิสัยทัศน์ ก็เพราะว่าวิสัยทัศน์เป็นการกำหนดทิศทางหลักขององค์กร ที่องค์กรอยากจะเป็น อยากจะไปให้ถึงในอนาคตนั่นเองนะครับ ลำดับถัดมานะครับ หรือกล่องต่อมา องค์กรก็ต้องกำหนดภารกิจหรือพันธกิจ mission ที่จะต้องไปสนับสนุน หรือสิ่งที่จะต้องทำให้วิสัยทัศน์เป็นจริง ลำดับถัดมานะครับ องค์กรจะต้องกำหนดค่านิยม หรือ Core Value หรือ Competency เพื่อเสริมสร้างพฤติกรรมให้กับพนักงาน หรือคนในองค์กร มีพฤติกรรมส่งเสริมให้สอดคล้องกับภารกิจที่กำหนดนั่นเองครับ ลำดับถัดมานะครับ องค์กรจะต้องทำการสวอตองค์กร จุดแข็งจุดอ่อน เป็นการวิเคราะห์ภายในองค์กร และโอกาสอุปสรรคเป็นการวิเคราะห์ปัจจัยภายนอกองค์กรนะครับ ลำดับถัดมา องค์กรต้องกำหนดยุทธศาสตร์ เป้าหมาย เป้าประสงค์ ซึ่งมีหลาย ๆ องค์กรจุดอ่อนและโอกาสมากำหนดเป็นยุทธศาสตร์เป้าประสงค์ หรือเป้าหมายองค์กรก็มีนะครับ หรือบางองค์กรก็ถือว่าเป็นตัวชี้วัดองค์กร หรือ Corporate KPI ก็ได้ครับ ซึ่งตัวชี้วัดหรือ KPI องค์กรทุกสำนักจะใช้เครื่องมือ Balance Scorecard เข้ามาช่วยตั้งต้นกำหนดตัวชี้วัดองค์กรกันนะครับ ซึ่งผมก็มีตัวอย่างให้ดูในหน้าถัดไป ลำดับถัดมา องค์กรก็ต้องกำหนดตัวชี้วัดฝ่าย ซึ่งตัวชี้วัดฝ่าย เวลากำหนดก็ต้องกำหนดให้สอดคล้องกับตัวชี้วัดองค์กร และ BSC Balance Scorecard นะครับ ลำดับสุดท้าย องค์กรต้องกำหนดให้แต่ละฝ่ายจัดทำ Action Plan เพื่อสนับสนุนให้ตัวชี้วัดของฝ่ายประสบผลสำเร็จนั่นเองครับ หากเราย้อนกลับขึ้นไป Action Plan สำเร็จ ตัวชี้วัด KPI ฝ่ายสำเร็จ หากตัวชี้วัด KPI ฝ่ายสำเร็จ ก็ทำให้ KPI องค์กรสำเร็จ ส่งผลให้ภารกิจสำเร็จ สุดท้าย วิสัยทัศน์ หรือทิศทางหลักขององค์กร ก็เป็นจริงตามที่องค์กรตั้งไว้นั่นเองครับ ซึ่งในเรื่องของวิสัยทัศน์ BSC Balance Scorecard ผมเคยทำคลิปไว้นะครับ ให้ท่านลองเข้าไปรับชมคลิปที่ผมเคยทำดูกันนะครับ เพื่อช่วยในกระบวนการคิดและให้ได้แผนงานที่ครอบคลุมกับปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายใน โดยใช้ Balance Scorecard มาจัดทำเป็นโมเดล มาทำความเข้าใจกันเลยนะครับ ครับตามภาพตัวอย่างครับ เป็นการกำหนดภารกิจและกลยุทธ์ หรือ KPI องค์กรที่จะต้องสัมพันธ์กับวิสัยทัศน์นั่นเองครับ โดยใช้มุมมอง Balance Scorecard เป็นเครื่องมือนะครับ ซึ่งมุมมองแต่ละมุมมองก็ได้กำหนดกรอบหรือภารกิจที่องค์กรจะต้องทำเพื่อจะไปสนับสนุนวิสัยทัศน์นั่นเองครับ และสุดท้ายนะครับ หากเราได้กำหนดภารกิจ กลยุทธ์ ตัวชี้วัดองค์กร องค์กรก็จะกระจายให้แต่ละฝ่ายกำหนดตัวชี้วัดฝ่าย ให้สอดคล้องกับกลยุทธ์องค์กร โดยใช้ Balance Scorecard BSC มาเป็นกรอบในการกำหนดนั่นเองครับ ครับ เห็นไหมครับ ความสอดคล้องจะมีที่มาที่ไปเสมอครับ จากบนลงล่างและล่างขึ้นบนครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับคนทำงานด้าน HR และคนทั่วไปที่เข้ารับชมคลิปไม่มากก็น้อยนะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่งติดตามเพื่อรับชมคลิปในครั้งต่อไปกันนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ